สัปดาห์ที่แล้วนะครับก็มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับ mention เรื่องของจะใช้ 20 บาทนะครับสำหรับรถไฟฟ้าทุกเส้นนะครับที่อยู่ในกรุงเทพนะครับก็อันเนี้ยจริงๆไม่ได้มีอะไรที่ผิดคาดเลยนะครับแล้วก็จะเริ่มเดือนกันยา 30 กันยาปีนี้ด้วยนะครับแต่สิ่งที่มันมีเพิ่มเติมแล้วเรามองว่ามันเป็น benefit ทั้ง BTS BM คือเรื่องของเม็ดเงินที่เขาบอกว่าเขาจะมาอุดหนุนนะครับในการที่จะส่งเสริมตัวราคา 20 บาทนะครับเงินอุดหนุนเนี่ยให้กับโอเปอเรเตอร์นะครับคือ BTS กับ BM นะครับ เม็ดเงินเนี่ยเขาพูดว่า 16,000 ล้าน 2 ปีนะครับตีความง่ายๆคือว่า 8,000 ล้านต่อปีนะครับ
ครับ
เราก็ลองไป cal ดูว่าไอ้การที่เขาทำ subsidy เนี่ยมัน imply อะไรนะครับเราลองไปดูว่าด้วยปัจจุบันที่เป็น current traffic ของ BTS ประมาณสัก 600,000 ในส่วนของสายสีเขียวส่วนเส้นหลักนะครับ สายสีเหลืองนะครับประมาณสัก 40,000 นะครับแล้วก็สายสีชมพู อยู่โทษทีครับสายสีชมพูเนี่ยอยู่ประมาณสัก 40,000 กว่านะครับแล้วก็สายสีเหลืองเนี่ยอยู่ประมาณ 30,000 นะครับ
ครับ
เงินเบ็ดเสร็จที่จะต้อง subsidy ให้กับ BTS เนี่ย BTS เนี่ยเขามีไอ้ตัว average ticket price เนาะหมายความว่าคนขึ้นเนี่ยaverage เนี่ยอยู่ประมาณสัก30ถึง33 บาทคิดง่ายๆแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้น ทางภาครัฐเนี่ยถ้าเกิดจะทำ20 บาทก็ต้อง subsidy ให้กับ BTS เนี่ยประมาณ10ถึง13 บาท นะครับส่วนของ BTS เนี่ย
ครับ
subsidy ประมาณ 3,000 ล้านเราคิดมาให้ละกลมๆนะครับส่วนของ BM เนี่ยรถไฟฟ้าเส้นสีน้ำเงินนะครับตัว traffic อยู่ประมาณ 400,000 450,000 ตีกลมๆแบบนั้นก็ได้ครับแล้วก็ตัว average fare price เนี่ยอยู่ประมาณสัก27 บาทนั่นแปลว่ารัฐบาลเนี่ยจะต้อง subsidy ตัว BM เนี่ยประมาณ7 บาทนะครับ7 บาทตีมาเป็นเงิน subsidy ประมาณ 1,000 ล้านนะครับโค้ชปู้เอา 3,000 มาบวกกับ 1,000 ล้านนะครับก็จะได้ตัว subsidy ว่าจะเกิดจากการที่รัฐบาลเนี่ยต้อง subsidy BTS กับ BM ซึ่งเป็นเส้นหลักเลยนะมันอาจจะมีเส้นสีไอ้ตัวสีแดงสีอะไรแต่น้อยมากนะครับ
ครับ
subsidy ตัวนี้เป็นหลัก 4,000 ล้าน 4,000 ล้านกับ 8,000 ล้านต่อปีมันแปลว่าอะไรฮะมันแปลว่ารัฐบาลเนี่ยเขาตั้ง cushion มาว่าถ้าเกิดว่า traffic เนี่ยมันเพิ่มขึ้นจากการที่เขาลดราคาลงมา 20 บาทเนี่ยเขาก็ยังจะ subsidy ตัว BTS กับตัว BM อยู่นะครับแล้ว subsidy ยังไงฮะ subsidy ได้ถึงเท่านึงเลยนะ ถูกไหมเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเรา apply ว่า ไอ้ตัว traffic เนี่ยมันอยู่ที่ปัจจุบันถ้าเกิดมันขึ้นไปเท่าตัวมันก็ subsidy แค่
ครับ
8,000 ล้านจาก 4,000 ล้าน นั่นแปลว่ารัฐบาลเนี่ยจะไม่ intervene นะครับ traffic ส่วนเพิ่มที่เกิดจากการที่ทำราคาต่ำ 20 บาทเลยกับโอเปอเรเตอร์ นะครับซึ่งเป็นข้อดีมากนะครับตอนแรกเนี่ยตลาดรวมถึงเราเดือดกังวลว่า traffic ส่วนเพิ่มเนี่ยมันจะโดนดึงกลับไปที่รัฐบาลนะครับแต่กลายมาเป็นว่า เขาให้ไอ้ตัว operator เนี่ย enjoy แล้วก็ subsidy แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย นะครับ
ครับ
เราลองทำมานะครับว่า traffic ถ้าเกิดว่าเพิ่มขึ้น 10% จากการลดราคา 20 บาทเนี่ยของ BEM เนี่ยจะเพิ่มตัวกำไรนะครับประมาณ 9% นะครับขณะที่ BTS เนี่ย
ครับ
มีผลกระทบต่อกำไรดีกว่า BEM นะครับเพราะว่าฐานกำไรต่ำมากนะครับเรารู้ว่า BTS เนี่ยขาดทุนมาหลายปีเพราะว่าเจอเรื่องเหลืองชมพูนะครับที่ขาดทุนปีละเกือบๆ 1,600 ล้านกดตัว performance ของไอ้ตัวกำไรนะครับปี
ครับ
2026 เรามองแล้วนะว่าเขากำไรนะกำไร300แต่เงินที่เอาไป subsidy เนี่ยถ้าเกิดเพิ่มขึ้นแค่ 10% นะครับทั้งกรุ๊ป BTS เนี่ย กำไรจะขึ้นเพิ่มขึ้น 86%
ครับ
นะครับแล้วก็อีกปีหนึ่งเพิ่มขึ้น30เพราะฉะนั้นเห็นชัดเจนว่าการทำไอ้ตัวราคาตั๋ว20 บาทนะครับโดยการทำ subsidy เนี่ย benefit ทั้ง BTS BEM นะครับ concern ที่กังวลมาโดยตลอดว่าจะซื้อคืนสัญญาสัมปทานเนี่ยมันยังจะไม่เกิดขึ้นนะภายใน2ปี นะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
อันนี้คือ benefit ที่จะเกิดขึ้นกับทั้ง BTS BEM เพราะฉะนั้นเรา buy ทั้งคู่นะครับราคาหล่นมารับรู้เรื่องข่าวร้ายไปเยอะมากโดยเฉพาะตัว BEM ที่มันมีการรับรู้เรื่องของไอ้การที่รัฐบาลเนี่ย อาจจะซื้อคืนในตัวสัญญาสัมปทานตอนนี้ก็คือความกังวลลดนะครับมันกลายเป็นว่ามัน benefit ด้วยนะครับเพราะฉะนั้น buy คู่ทั้ง BTS BEM Target BTS เนี่ยคือ6บาท49เราให้เป็น top pick นะครับเพราะว่าถ้าเกิดโค้ชบู้กับนักลงทุนเห็นเนี่ย benefit ที่เขาจะได้จากเรื่อง20บาทเนี่ยกับกำไรนะครับมากกว่า BEM เกือบเกือบเท่าตัว
ครับ ครับ